สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้สุวรรณาได้อัญเชิญรูปภาพที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่งแสดงให้ดูมาเป็นองค์ประธานในการนำเสนอเล่าเรื่อง เป็นรูปภาพถ่ายดวงจันทร์ แต่มีกระต่ายขาวปรากฏขึ้นมา รูปภาพนี้เกิดจากการกำหนดจิตถาม จิตวิญญาณสูงส่ง เกี่ยวกับเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ชีวิตจิตวิญญาณ จักรวาล จิตวิญญาณสูงส่งได้แสดงให้ดู และตอบคำถามตามรูปภาพที่เห็น ซึ่งรูปภาพที่ปรากฏขึ้นนี้ก็ตรงกับหลักฐานความจริง ที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเรื่องของดวงจันทร์กับกระต่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมลองศึกษาค้นหาความจริงกันดูนะคะ วันนี้สุนาจะมาแชร์ประสบการณ์ของตนเอง เพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นกรณีศึกษา ค้นหาความจริงกันต่อไปค่ะ อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ก็มีอยู่วันหนึ่งเมื่อเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2555 ตรงกับวันเทศกาลวันสงกรานต์ สุวรรณาได้เดินทางไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหาร จังหวัดพิษณุโลก ไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่งที่นั่น ในขณะที่สุวรรณากำลังเดินอยู่ภายในบริเวณอุโบสถหลังเก่า ก็ได้ยินเสียงประกาศตามสายของทางวัด ซึ่งคนที่พูดเป็นมัคคทายกวัด ได้พูดขึ้นมาประโยคสำคัญเรื่องหนึ่งว่า เมื่อวันที่ 20 วันเสาร์ เมษายน พ.ศ. 2517 ปีขาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ รับสั่งให้ทางวัด พระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหาร ทำพิธีพุทธาภิเษก สร้างพระเสาห้าขึ้นมา ซึ่งตรงกับวันดังกล่าว ในครั้งนั้นได้มีประชาชนเดินทางมาจากทั่วสารทิศ เพื่อมารอบูชาพระเสาห้ากันอย่างเนืองแน่น ค่ะ ก็ได้มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น มีคณะประชาชนเดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรี 1 คันรถบัส เมื่อบูชาพระเสาห้าได้กันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้พากันเดินทางกลับ แต่ในระหว่างที่เดินทางกลับ ได้เกิดประสบอุบัติเหตุรถบัสพลิกคว่ำตกลงข้างทาง แต่ปรากฏว่าไม่มีคนในรถได้รับบาดเจ็บเลยสักคนเดียว ปลอดภัยแคล้วคลาดอย่างเหลือเชื่อ จึงทำให้ทุกคนมีความเชื่อความศรัทธาด้วยอานุภาพอิทธิฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์ของพระเสาห้าอย่างแรงกล้า จึงพากันตีรถกลับมายังวัดอีกรอบหนึ่ง มาบูชาพระเสาห้าที่ปลุกเสกในวันนั้น กลับไปจนหมดเกลี้ยงวัดเลย ค่ะท่านผู้ชมมัคคทายกก็ได้พูดต่ออีกว่าตัวผมเองก็มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเช่นกัน เมื่อได้บูชาพระเสาห้าไว้หนึ่งองค์ หลังจากวันนั้นไม่กี่วัน ได้มีหมาตัวสูงใหญ่กระโดดกัดเข้าใส่ที่ขาอย่างแรง โดยไม่ทันรู้ตัว ปรากฏว่าไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อยเลย จึงมีความเชื่อความศรัทธาว่าพระเสาห้ารุ่นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ค่ะท่านผู้ชมเมื่อสุวรรณาได้ยินมัคคทายกท่านประกาศ ก็ยืนฟังและอึ้งไปพักหนึ่ง วันเดือนปีที่เขาทำพิธีปลุกเสกดังกล่าว ซึ่งตรงกับวันเดือนปีเกิดของสุวรรณาพอดี ก็เป็นที่น่าศึกษาค้นหาความจริงต่อไปนะคะสำหรับตัวสุวรรณาเอง ขอจบคลิปคนเสาห้าเล่าเรื่อง ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคนเสาห้าเล่าเรื่อง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เมื่อยามที่ท่านเกิดปัญหาก็ขอให้ท่านจงเกิดสติปัญญา แก้ไขปัญหาได้ เมื่อยามที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้ท่านเจอยาดีหมอดี รักษาให้หายขาดโดยเร็ววันนะคะ